ตอนนี้ก็ใกล้จะได้ เต็มถังแล้วนะคะได้เต็มถังแล้วทีนี้ก็ กลับบ้านไปน้องไหมได้แล้วก็เดินกลับบ้านพี่ปอยเอาไปไว้บนบ้านก่อน ค่อยเอามาเก็บ อันนั้น
ใจมันอยากเก็บเบิดมันมวน เก็บเบิดไม่ได้
มันเบอรี่ก็มีอีก สองต้นอยู่ตรงนั้นแต่มองไปไม่ค่อยเห็นลูก
เอานี่ไปเก็บ
เอาไปเก็บก่อน
โอ้ยบนาเสียเอ้ยเอา
เอาไปเก็บแล้วก็เอาถังลงมาใส่กระเจี๊ยบทีนี้
เจี๊ยบมันไม่ เอาลูกมัน
พี่ปอยก็สนุกใหญ่เลยนะคะเอาลูกนั้นเอาลูกนี้ มันตื่นเต้นนะคะเวลาที่เก็บได้เก็บ มันสนุก
มันเห็นเงิน
มันเห็นเงิน มันสนุกนะคะเพราะว่ามันได้ผลผลิตแล้วจะได้ตังค์แล้ว โอ้โหมันเบอรี่ต้นนั้นก็ใหญ่แต่ยังไม่ออกลูกเท่าไหร่นะคะ ต้องใส่บูทลงมา ต้องใส่บูทมาลุยสวน ไม่ใช่เล่นๆนะเนี่ย
ตอนไหนจะโต
โอเคพี่ปอยเอาไปเก็บก่อนเดี๋ยวรออยู่นี่เด้อ ให้พี่ปอยกับน้องไหมทองเอามะขามไปเก็บก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่ปอยจะมาเก็บ กระเจี๊ยบนะคะไปไว้ต้มทำน้ำกระเจี๊ยบ ป้าก็ชมวิวรออยู่ตรงนี้นะคะ นี่พามาดู อันนี้ต้น เม่าใหญ่นะคะต้นเม่าใหญ่ เอามาปลูกไว้ก็หลายต้นอยู่นะคะ แต่ยังไม่โตมากแต่ต้นที่โตแล้วอยู่ด้านโน้น ยังไม่เป็นดอก อันนี้ต้นมันเบอรี่นะคะพันธุ์ รู้สึกว่าพันธุ์ใหญ่ มันเป็นพันธุ์พิเศษแต่ป้าจำไม่ได้แล้วล่ะว่าชื่อพันธุ์อะไรนะคะก็ต้นใหญ่อยู่นะถ้าต้นนี้เป็นก็จะดกอยู่ แต่ว่าป้าน่าจะได้ถ้าไม่ใช้วิธีโน้มกิ่งลงมา มัดไว้กับคานข้างล่างก็ใช้วิธีตัดนะคะตัดแล้วก็ขยายพันธุ์มันต้นสูงนะคะ สูงแล้วแต่กิ่งมันไม่ค่อยเยอะเราจะต้องตัด น่าจะได้ตัดแหละ มันจะได้แตกกิ่งเยอะๆนะคะ อันนี้ก็คือมัลเบอรี่นะคะ เมื่อสักครู่นี้ต้นเล็กแต่ลูกเยอะ อันนี้ ต้น ใหญ่แต่ไม่มีลูกยังไม่ออกลูกออกดอก อันนี้ก็น่าจะกำลังจะออกดอกนะคะ สำหรับมอนเบอรี่ก็มีหลายต้นอยู่นะคะ ในบริเวณบ้านก็มีอยู่นะคะ พอได้กินนะ พอได้กินไม่ต้องซื้ออะไรแบบนี้ค่ะมอนเบอรี่ อันนี้ก็เป็นพุทรานะคะ พุทราใหญ่นะคะ อันนี้จะเป็นพุทราใหญ่ เวลาที่ออกดอกออกลูกเล็กเยอะมากเลยนะคะ แต่ว่า ทั้งนี้แหละทั้งนั้นก็เหมือนเดิมนะคะ คุณลุงไม่ค่อยได้ดูแลมันก็มีแมงมากัดกินหมดนะคะ เนี่ยกำลังออกลูกด้วย พุทราใหญ่นะคะ นี่ป้าพามาดู เห็นไหมคะ มีพุทราออกลูกด้วยนะคะ ตรงนี้ มีลูก ก็ต้นใหญ่มันก็เยอะอยู่เนาะ นี่ถ้ามันไม่มีแมงมากินเนาะ มันก็ไม่อด <laughs> ไม่อยากนะคะ มันก็จะมีพุทราให้กินเยอะอยู่นะคะนี่คือพุทราใหญ่นะคะ พุทราใหญ่ที่มีรสหวานนะคะ มีสองต้นนะคะ ตรงนี้ ลูกก็ดกอยู่นะ ลูกก็เยอะอยู่ แต่ว่ามันจะได้กินไหม หรือว่าหนอนมันจะมากินก่อนเรา นี่ก็อินทผลัมนะคะ อินทผลัมก็มีต้นใหญ่แต่มันก็ เรายังไม่เคยเห็นดอกนะ หรือว่าออกดอกแล้วดอกมันร่วงก่อนก็ไม่รู้ เพราะว่าคุณลุงไม่ค่อยได้เข้ามาที่สวนนะคะ นี่ เราจะต้อง คอยดูว่าดอกตัวผู้ดอกตัวเมียแล้วเราต้องผสมเกสรให้เขาด้วยนะคะ นี่นะคะ โอ้โห คุยกับคุณนวลอยู่ว่าคุณนวลกินเสาวรสวันนี้ ดูสิเนี่ยมันก็ร่วง เยอะเลย เดี๋ยวป้าก็จะต้องนี่ไง ของป้าที่ว่ามันเหลืออยู่สองต้นน่ะ คุณลุงไม่ให้คุณลุงตัดหมดนะคะ เนี่ย มีทั้งลูกดิบลูกเล็กลูกใหญ่นะคะ มีทั้งลูกใหญ่ลูกเล็กด้วยนะคะ วันนี้ ป้าพามาดู เลาะสวนนะคะ ดูสิเนี่ยเสาวรส สุกก็มีนะคะ ดิบก็มีลูกเล็กก็มีเหมือนกันลูกเล็กๆเพิ่งจะออกมาก็มีนะคะ อันนี้ก็คือเสาวรสนะคะ เดี๋ยวจะต้องได้เก็บไปกินอยู่เนาะ มันแก่แล้วก็มี มันลูกเล็กๆก็มีนี่ค่ะ มีเครือเถา เครือเถาของเสาวรส บักกะทกลกนะคะ นี่เครือเถาของเสาวรสก็กำลังเลื้อยขึ้นไปตามต้นไม้นะคะ อันนี้เป็นต้นซากุระอีสานนะคะ ต้นติ้วแดงนะคะ ต้นติ้วแดงน่าจะเป็นเรือนของเสาวรสได้นะคะ เนี่ย นี่กำลังขึ้นไปบนต้นติ้วแดงนะคะ เนี่ยเครือกำลังขึ้นไปเขาเลื้อยเก่งนะคะเสาวรสนี่เขาเลื้อยเก่ง ถ้ามีต้นไหนถ้ามามีรั้วมีอะไรแบบนี้เขาก็เลื้อยมาเลยนะคะ เนี่ยคือต้นเสาวรสนะคะ เนี่ยเสาวรสริมรั้วนะคะเสาวรสริมรั้วเยอะอยู่นะคะ ก็ไปตามรั้วเลยนะคะ เขาก็ไปตามรั้วพี่ปอย มาเก็บเสาวรสก่อน ตาเอ เห็นไหมคะเนี่ย ฮะ ลูกยอก็เอาไปทำส้มตำได้นะคะ ลูกยอเอาไปทำน้ำหมักก็ได้ โอ้โห ดูสิพี่ปอย
คือเอาปูนมาตำบักยอ
ห้อยย้อยลงมา
อุ้ย
มันกินกับข้าวปุ้นบ่ ดูสิคะเนี่ย เห็นไหมคะ ห้อยย้อยลงมาดกมากเลยค่ะเนี่ย
เอาได้บ่นี่
ดูสิคะพี่ปอย มันเยอะมากเลยค่ะ เสาวรสเรามันก็พอได้กินอยู่เด้อ มีลูกกำลังดิบกำลังแก่กำลังอะไรเยอะเลยนะคะเนี่ย
ก็ต้องเอา ซุกอยู่นี่
เห็นไหมคะ ไปที่ริมรั้ว
ไม่ได้
ก็เยอะนะคะ
มันยังไม่สุก มันสุกเลย
อันนี้ได้เลย ได้อยู่ พี่ปอยก็สนุกกับการลุยสวนเก็บผลไม้
อันนี้ต้นมันยัง
ในสวนเลยนะคะวันนี้พี่ปอยดู พุทราใหญ่ก็เยอะมากเลยกำลังมีลูก
อ๋อบ่แม่น บ่ได้
แต่ว่ามันจะได้กินไหมก็เพราะว่าหนอนมันจะมากินก่อนเราอีก
อยากกินอันนี้
อินทผลัมก็โอ้โห
<laughs> ได้จะใหญ่
เมื่อไหร่จะได้กินไป ไปเก็บตรงนั้น เห็นไหมคะ ห้อยย้อยลงมาเต็มเลย
โอ้มันต้องเก็บ ข้างใน
ใช่ เดี๋ยวก็ไปเอาข้างในด้วย แต่ตรงนี้เอาก่อน สนุกกันใหญ่เลย พากันเก็บเสาวรสข้างรั้ว
คือเรามาเอาตัวนี้
นะ นั่นแหละ ดูสิคะดกมากเลยค่ะ
มันต้องไปเก็บข้างใน
ดูพี่ปอยก็สนุกกับการเก็บเสาวรสด้วยนะคะ วันนี้